นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบสาม ค่ะพร้อมยืนยันความพร้อมการเป็นเจ้าภาพกับการต้อนรับนักกีฬาเปตองกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ ทีมติดตามได้ในช่วงสปอร์ตไทม์ค่ะ
ในช่วงบ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้จัดการประชุมคณะกรรมการอำนวยการคณะทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบสาม เพื่อเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันเปตองชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบสาม รวมทั้งสิ้น สิบ คณะทำงานฝ่ายต่างๆให้พร้อมต่อการเป็นเจ้าภาพต้อนรับทัพนักกีฬาทอยแก่นเปตองจากทั่วประเทศกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ ทีมที่เสนอตัวเข้าร่วมการชิงชัย ซึ่งหลังจากการประชุมได้จัดการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการโดยมีนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการแถลงข่าวพร้อมด้วยนายชุลินทร์ภัทรดิลกเลขาธิการสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและนายณรงค์กิจอุดมประธานชมรมเปตองจังหวัดจันทบุรีร่วมการแถลงข่าว ซึ่งการแข่งขันรายการนี้ได้จัดขึ้นณจังหวัดจันทบุรีเป็นครั้งที่เจ็ดโดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นเก้าประเภทได้แก่ประเภทชูตติ้งชายและหญิงประเภททีมชายและทีมหญิงประเภทเยาวชนชายและหญิงประเภทยุวชนชายและหญิงและประเภทอาวุโส ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปโดยใช้สังเวียนทอยแก่นณสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีเป็นสนามการแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้พร้อมจัดพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่โดยพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
สำหรับในเรื่องของความพร้อมของการจัดการแข่งขันนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยจังหวัดจันทบุรีจัดการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับจากจำนวนสามสิบสามครั้งนะครับซึ่งในการเตรียมความพร้อมต่างๆนะครับว่าเรามีความพร้อมในเรื่องของสนามแข่งขันในเรื่องของการอำนวยความสะดวกแต่สิ่งที่สำคัญก็อยากจะกราบเรียนฝากท่านสื่อมวลชนไปก็คือว่าในเรื่องของการที่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ประกอบการในเรื่องของที่พักในเรื่องของร้านอาหารหรือในเรื่องของการที่จะให้อำนวยความสะดวก สำหรับแขกผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยคงไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะครับเฉพาะในส่วนของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่งซึ่งจะเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับนักกีฬาเพื่อเตรียมตัวที่จะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช่นเดียวกัน
อย่างเช่นจังหวัดน่านเนี่ยเขาก็อยากจะจัดแต่ว่าพอถามถึงระยะทางแล้วก็อย่างคนจังหวัดยะลานราธิวาสจะมาแข่งเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไกลเกินไป นะฮะเสร็จแล้วถ้าเป็นจังหวัดในกรุงเทพใน กรุงเทพก็มีฮะแต่ว่ามันก็สนามมันก็ไม่พร้อมเพราะว่า เขาจะต้องไปลงทุนทำสนามอีกเยอะเช่นจังหวัดปทุมธานีสุพรรณบุรีเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงความพร้อมแล้วเนี่ย จันทบุรีก็ ทำให้สมาคมเปตองมาตลอดระยะเวลาที่การแข่งขันแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า พวกอาหารที่พักของจันทบุรีมันหลากหลายนะฮะแล้วส่วนมากอย่างคนทางอีสานทางเหนือเนี่ยพอบอกมาจันทบุรีเนี่ยเขาดีใจเพราะว่าเขาได้มาทะเลมาทานอาหารซีฟู้ดมาอะไรหลายๆอย่างแล้วที่พักก็ ไม่แพงถูกมากนะครับสำหรับที่นี่และหาง่าย แล้วคนจันทบุรีก็ให้การต้อนรับอย่างดีโดยเฉพาะถ้ามาเมษาเนี่ยเขาพอใจมากเลยเพราะว่าทุเรียนกำลังกำลัง กำลังขายในระยะที่ดีมากนะครับ
สำหรับการแข่งขันในปีนี้ณจังหวัดจันทบุรีเจ้าภาพจะจัดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากในการแข่งขันครั้งที่หกมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันเพียง ห้าร้อยยี่สิบห้า ทีมแต่ในปีนี้มีจังหวัดเสนอตัวเข้าร่วมการแข่งขันแล้วกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ ทีมจึงถือเป็นสนามประลองความแม่นยำจากนักทอยแก่นทั่วประเทศ
การแข่งขันในปีนี้นะครับ ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับจำนวนที่จำนวนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันปีนี้ก็มากกว่า หก ครั้งที่เราได้จัดมานะครับ การแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ตามที่ได้เคยได้รายงานไปล่วงหน้าแล้วบ้างว่าการแข่งขันตรงนี้นะครับมันเป็นการเฟ้นสรรหาและก็คัดเลือกนักกีฬาซึ่งจะ ทั้งในระดับเยาวชนและระดับประชาชนระดับผู้สูงอายุนะครับซึ่ง มีความสามารถนะครับให้มาร่วมทำการแข่งขันนะครับแล้วก็ โอกาสที่จะนักกีฬาเหล่านี้จะพัฒนาเข้าสู่เป็นตัวแทนของทีมชาติไทยในอนาคตด้วยนะครับเพราะนั้นก็การแข่งขันในครั้งนี้นะครับมันจะเป็นการแข่งขันที่นักกีฬาเปตองจาก จังหวัดต่างๆชมรมต่างๆทุกสถานที่ทุกแห่งนะครับผู้มีความสามารถทั้งหมดจะมาร่วมประลองกันในครั้งนี้นะครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับทัพนักกีฬาและผู้ติดตามกว่า ห้าพัน คนที่จะเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีในฐานะการเป็นเจ้าภาพที่ดี